New Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบ โดยรวมแล้วเป็นรุ่นที่แตกต่างด้วยชุดแต่งที่ทำให้มีความดุดันมากกว่าเดิม ราคาและสีใหม่ ราคาพิเศษเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับสีพิเศษ ห้า สีได้แก่ Sunrise Orange Jet Black Mica Graphite Grey Sterling Silver Quartz White Pearl Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ออกแบบให้โดดเด่นกว่า ด้วยภาพลักษณ์ที่ยกระดับอีกขั้น กับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ ออกแบบเพื่อเป็นยนตรกรรมที่เข้าใจในความเป็นคุณ ด้วยการออกแบบให้ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ พัฒนาให้สมบูรณ์แบบไปอีกขั้น กับภาพลักษณ์ความเป็น Urban เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ จะเปลี่ยนทุกประสบการณ์การเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง หรือการเดินทางออกนอกเมือง จะดึงดูดทุกสายตาแบบรถ เอส ยู วี สไตล์โดดเด่น Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ออกแบบมาเพื่อความโดดเด่นทุกการเคลื่อนไหว มากับเอกลักษณ์แห่งงานดีไซน์ และเทคโนโลยีแห่งโลกยนตรกรรม ที่ผสานเป็นหนึ่งเดียวในประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อการขับขี่ ภายนอกยังคงความโดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Lighting Package ที่ออกแบบด้วยความลงตัวตามสไตล์ของ Mitsubishi Xpander ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ไฟหรี่ แอล อี ดี แบบคริสตัล ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ มีราวหลังคาติดมาจากโรงงาน พร้อมการใช้สีเงินดึงให้เกิดความโดดเด่นในเฉดสี ยังมีเสาอากาศครีบฉลามที่ออกแบบเพื่อความโฉบเฉี่ยว ด้วยดีไซน์และด้านอากาศพลศาสตร์ ยังออกแบบไฟท้ายที่ทันสมัยโดดเด่น ด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทำให้ดูดีทั้งบนการเคลื่อนที่และจอดนิ่ง ออกแบบไฟท้ายด้วยลักษณะ L Illumination Tube พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ที่เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกด้วยการส่องสว่างที่ชัดเจน ยังโดดเด่นด้วยการออกแบบให้การเคลื่อนที่ด้วยความมีเสน่ห์ด้วยล้ออัลลอยสปอร์ตทูโทนขนาด สิบเจ็ด นิ้ว Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ออกแบบสัดส่วนได้ลงตัว ทำให้วงเลี้ยวไม่กว้างจนเกินไป การออกแบบยังคงสัดส่วนเช่นเดิม ทำให้ขับขี่ง่ายกว่าที่คิด ออกแบบให้มีความสูงมากขึ้น สูงจากพื้นถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้วิ่งลุยได้ดีกว่าเดิมพอตัวเลยทีเดียว ออกแบบเรียบง่ายด้วยคอนเซปต์การออกแบบภายในที่พิถีพิถัน ทันสมัย แต่ให้ประโยชน์ใช้สอยสูงสุด พร้อมการตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบใหม่ ในแบบสีทูโทนดำน้ำตาล Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ยังคงมาพร้อมกับพวงมาลัย สาม ก้าน พร้อมการออกแบบสวิตช์ควบคุมระบบเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ทำให้ดูหรูหรา และพร้อมการใช้งานได้อย่างโดดเด่น ยังคงความเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ด้วยพนักพิงหลังเบาะที่นั่งแถวที่ สอง แยกพับแบบ สี่สิบต่อยี่สิบต่อสี่สิบ และเบาะที่นั่งแถวที่ สาม แยกพับแบบอิสระ ห้าสิบต่อห้าสิบ ทำให้การใช้งานทำได้หลากหลายมากขึ้น Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ มาพร้อมระบบเครื่องเสียง สอง ดี ไอ เอ็น วิทยุ ดี วี ดี ซี ดี และ เอ็ม พี สาม พร้อมจอภาพระบบสัมผัสขนาด หกจุดสอง นิ้ว รูปลักษณ์เครื่องยนต์และสมรรถนะ ยังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ดี โอ เอช ซี ไมเวก หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที พร้อมระบบวาล์วแปรผันด้าน ไอ ดี ไมเวก Mitsubishi Innovative Valve Timing Electronic Control System สร้างกำลังการลากจูง และอัตราเร่งที่สมดุล พร้อมจับคู่กับเกียร์ สี่ สปีด Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ยังมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด เพิ่มความคล่องตัวทุกการขับขี่ ด้วยรัศมีวงเลี้ยวแคบเพียง ห้าจุดสอง เมตร ช่วยให้คุณเลี้ยวรถได้อย่างง่ายดาย ออกแบบมาพร้อมระบบกันสะเทือน ทำให้ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน สามารถยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมและนุ่มนวล ช่วยให้ราบรื่นทุกเส้นทางด้วยช่วงล่างด้านหน้า แบบอิสระแบบแม็กเฟอร์สันสตรัท คอยสปริง พร้อมเหล็กกันโคลง และเหล็กหัวค้ำโช้ค ด้านช่วงล่างด้านหลังเป็นช่วงล่างแบบ Torsion Beam พร้อมฟังก์ชันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ที่ทำให้สามารถควบคุมความเร็วรถให้คงที่ด้วยสวิตช์บนพวงมาลัย ลดความเมื่อยล้าเมื่อขับขี่ทางไกล